สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Garry's Mod Battle กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมีตัวละครในฝั่งของ Cameraman แล้วก็ฝั่งของเจ้า Skibidi หัวโถส้วมตัวใหม่ๆเข้ามาเพิ่มนะคะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลอง fighting กันเลยยาฮูตัวแรกค่ะที่เราจะเลือกให้เขามา fighting กันเนาะตัวนี้ก็คือ Ultra TV Man ค่ะ ตัวนี้เราก็ยังไม่เคยเอาเขามา battle เลยนะคะ
ว้าวดูทีวีนั่นสิโอ้โหอย่างเท่เลย
ข้างหลังเหมือนจะมีปีกด้วยนะ เดี๋ยวทำไมเขารู้สึกว่าเขากระตุกขาตลอดเวลาเลย ให้ดูหน้าจอดิ หน้าจอเหมือนกับมีคลื่นแทรกด้วยนะ ตัวนี้เป็นไททัน TV Man รุ่น Ultra ที่สวยคมเฉียบมากกันแหละ เพราะว่าเขามีลำโพงอยู่ข้างหัวสองข้าง
มาพร้อม home theater เลยนะ
มาพร้อมกับรองเท้าบูทสีดำและชุดหนังสีดำของเขา เราจะให้เขามาสู้กับเจ้า G-Man Over นะคะ มาดูโมเดลของมันกันก่อนดีกว่า โอ้โหท่าทางมันจะ over action มากเลยดูดิ โอ้โห จะพกปืนเยอะไปถึงไหนเนี่ย
น่าดีนี่มาเป็นรถถังเลยนะ
เฮ้ยมันมีขาแล้วพี่เคน ขามันเป็นรถถังแล้ว
รุ่นนี้บินได้ด้วยปะไหนมีไอพ่นด้วยนะ
วิดูข้างหลังดิ ข้างหลังมันเป็นปืนปะเหมือนจะเป็นปืนเลเซอร์เลยอะตรงแขนของมันเนี่ย ก็เหมือนจะเป็นปืนเลเซอร์เหมือนกันเนาะ
เฮ้ยดูลูกตามันดิมันเอาอะไรยัดใส่ลูกตาไม่รู้ว่าอุ้ยสยอง
เหมือนจะยิงเลเซอร์เลยหรือเปล่า เอ้า มันยิงเลเซอร์ไม่ได้ แต่ว่า โอ้โห มันใช้คีมตี แต่ว่าไม่รู้ใครจะตีหนักกว่าใคร โอ้โห อันนั้นก็เตะใหญ่เลย TV Man เตะใหญ่เลยดูดิ
ดูท่าเขาสิ <laughs> โอ้โหยัง โหด
ไททัน TV Man สู้เขานะ โอ้ แต่ว่าโดนแทงข้างหลังไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ว่าแต่ว่าทำไมเขาไม่ใส่พลังใส่กันแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงต่อยกันอย่างเดียวเนี่ยเหยียบเท้าด้วย
เขายังไม่ได้ใส่พลังพี่เคน ยังไม่มีแสง beam นะ ยังไม่มี power beam
อ้าวไปซะแล้ว
แต่ว่าแค่ตีกันนี่ก็ตุยละ <laughs> โอ้ยไททัน TV Man ของเขา ไงแพ้รถถัง G-Man ได้ล่ะ
เอาโดนเหยียบด้วยดูดิโอ้โหเละเลย
ไทสะแบนตะแต่ดูดิ
โอ้ไม่โหดร้ายจุง
ท่าทางจะกระดูกหักหลายท่อนนะเนี่ย โอ้ดูแสง beam ของเขาไม่ได้ใช้งานซะละ ต่อไปก็จะเป็นไททัน clock Man ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวทองคำนะคะ เขาก็จะมีสีผิวที่เป็นสีผิวทองคำทั้งตัวเลยค่ะ เหลืองอร่ามมากเลยนะ
สุดยอดเลยดูสิโอ้โหเงาวิ้งวิ้งเลย
ข้างหลังนี่ถังแก๊สหรือ jetpack เนี่ย เขาจะหอบนาฬิกาอันใหญ่ๆมาไว้ข้างหลังนะ
เวลาเดินทางข้ามกาลเวลาอาจจะหิวข้าวก็ได้ได้ทำไข่เจียวกินนะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นนาฬิกาแบบรุ่นเก่าๆนะคะ หรือว่ารุ่นโบราณเนี่ย แต่ว่าเขาเป็นนาฬิกาทรงยุโรปเลยนะ โอ้โห ดูแขนขาของเขาสิยังกับกันดั้มยังไงอย่างนั้นเลยแหละ เหมือนกับหุ่นยนต์นักรบเลยนะ นาฬิกานี่เต็มตัวไปหมด ไม่รู้ว่าจะดูเวลาที่เครื่องไหนดีนะเนี่ย เวลามันเดินเท่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าดีต้องไปสายแน่นอน
ต้องสู้กับ Destroyer Toilet ค่ะ มาดูดิว่าโมเดลเป็นไง อ๋อ เป็น skeleton แล้วก็ใส่หมวกทหาร ดูเหมือนกับว่ามันจะมีปืน missile ด้วยนะเนี่ย อ๋อ แล้วก็บรรจุถังน้ำมันด้วย ตอนนี้ท่าทางจะโหดนะ
ดูหัวมันนี่เงกเงกเงกเลยอ่ะ
ใครก็ได้กดชักโครกให้มันหน่อย <laughs> แต่ทำไมหัวมันสั่นแบบนี้ล่ะ หรือว่ามันกำลังร้องเพลงอยู่โอ้ยดูดิ ดูอาวุธมันดิถ้ายิงได้นี่สุดยอดเลยนะ ไม่รู้ว่ามันยิงได้จริงเปล่า มันต้องลองมา battle กันดูอู้ยิงได้จริงๆมันคือการระเบิดตัวเอง
โอ้โหอ้าวเฮ้ยทีเดียวตายเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นดูไม่ทันขออีกขออีก
ไททัน clock man อย่างโหดนะ
โอ้โห
เฮ้ยเขาไม่ได้ใช้พลังอยู่เวลาอุ้ยเขาใช้อาวุธที่ติดอยู่กับมือของเขา โอ้แค่นี้ก็โหดแล้ว ยังไม่ต้องหยุดเวลาหรือย้อนเวลานะเขาสุดยอดเลยไททัน clock man ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นนะ เราเคยเล่นตัวที่เป็นตัวทองคำตัวเก่าอะเนาะ แต่ว่านี่จะเป็นตัวใหม่นะ ตัวใหม่เท่กว่าเดิม แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ที่เราจะมา fight ด้วยก็คือไมโครโฟนแมน เรามาดูโมเดลของเขากันก่อนเนาะ
อ้าวเฮ้ย
เขาเป็นหัวไมโครโฟนนะ
ไม้นั่นคุ้นๆนะนั่นมันไม้เรานี่นะ
มันเหมือนไมค์ที่บ้านของเราเลยแหละ
เฮ้ยมีบูเยติใช้ด้วย
หัวเป็นบูเยติเลย <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ปกติไซส์ธรรมดาเนาะเอ้ย
<laughs> โอ้ยังเท่เลย
อันนี้ก็อีกหัวหนึ่ง เป็นหัวไมโครโฟนนะ แต่เป็นไมโครโฟนแบบเป็นรุ่นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าคอตันๆอยู่นะเนี่ย อ๋อ มัน random ออกมา แล้วก็จะ spawn หลายๆตัวเลย ออกมาเป็นกองทัพไปเลยนะ มาเป็น the gang the gang <laughs> แล้วก็เลือก Skibidi ที่เป็น skibidi toilet คาซอตัวนี้น่าจะเป็นมือเลื่อยนะ เอาล่ะ ลอง spawn มันออกมาดูดิ อ๋อ ขาของมันเนี่ยก็จะเป็นล้อรถยนต์ขนาดเล็ก แล้วมือของมันทั้งสองข้างก็จะมีเครื่องจักรกลใบเลื่อยนะ
ใส่แว่นก็มา
ตัวมันก็จะออกโทนสีดำๆมาเนาะใครก็ได้กดชักโครกที่
เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> น่ากลัวทั้งคู่เลย
โอ้ ดูแขนมันดิ อย่างนี้ตัวเดียวไม่พอนะ ต้อง spawn หลายๆตัวดีกว่าเนาะไหนดูดิว่านายจะเก็บสักแค่ไหนนะตีเลย สู้กับไมโครโฟนแมนซะหน่อย
นี่เราเน้นปริมาณ
เราต้องลองให้พวกเขามาลองประมือกันดูนะ
เชียร์ไม่ถูกเลยเนี่ย
ไหวหรือเปล่าไม่รู้
จะเชียร์ใครดีนะ
เราต้องเชียร์ทั้งสองฝ่ายสิเอ้า
เอาแล้วเอ้า
เหมือนจะวิ่งหนี
ทำไมเขาวิ่งกลับบ้านล่ะ
เขาถอยไปตั้งหลักกระเป๋า
กลับมาก่อนเอ้าเฮ้ยตะลุมบอลแล้ว
อยู่ดีๆก็แตกแถว เฮ้ยแต่ว่าไอ้เจ้าโถส้วมมันเก่งน่าดูดิเฮ้ยมันจัดการไมโครโฟนมาเรานอนเรียบเลยอะอ๋อไม่ อย่าบอกนะว่าไมโครโฟนแมนของเขาตุยหมดแล้วเฮ้ยเจ้าหัวโถส้วมไปเรื่อยไหนนี่โหดชะมัดเลยถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนตัวดีกว่าเป็นไททันสปีกเกอร์แมนไฮดรานี่ไม่น่าจะใช่พวกแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหัวโถส้วมตั้ง5หัว
อ๋อน่ากลัวมากเลยนะอะไรอะนะ
เจ้าไฮดรามันอัปเกรดตัวเองเข้าไปสิงอยู่ในหัวของสปีกเกอร์แมนแล้วล่ะ กลายเป็นไททันสปีกเกอร์แมนไฮดราเอ้ยอย่างนี้จะไหวปะเนี่ย มันจะใช้พลัง laser beam หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันเอาพลังของไททันสปีกเกอร์แมนมาใช้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องเจอกับทีวีแมนอีวิลไฮบริด
เฮ้ยยังเท่เลยอะตัวอะไรอะ
ตอนนี้มีเขาอยู่บนหัวเลยนะตามด้วยเสื้อสีแดงแขนยาว แล้วก็กางเกงทรงสลัดโอ้สุดยอด ดูหน้าจอโทรทัศน์ดิท่าทางจะไม่รอดนะเนี่ย ดูจากลาดเราแล้วเนี่ย
อย่างนี้ต้องฉายแสงใส่เลย
เขาจะสู้ไททันไหวหรือเปล่าอ่ะ ดูจากการแต่งตัวแล้วเหมาะจะไปทำงานมากกว่านะ โอ้ยสีแดงแรงฤทธิ์โอ้ยเขาสู้กันแล้วเฮ้ยทีวีแมนมันฉายแสง
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยแต่นี้ก็ต่อยเว้ยทั้งต่อยทั้งเตะ
อย่าไปยอมเขาเอาไปซะแล้ว
แต่มันก็แพ้แสงของ TV Man อยู่ดีนั่นแหละเดี๋ยวเอ้ยหัวหายไปเลย เดี๋ยวหัวมาอยู่ข้างหลังเหรอ <laughs> ถึงกับคอหักเลย <laughs> ว่าคอยาวเหลือเกิน เหมือนช่อดอกไม้เลยอ่ะ กลายเป็นช่อดอกไม้หัวโถส้วมไปละ ต่อไปก็จะเป็น Toilet Man ค่ะเฮ้ยเหมือนกับว่าเอ้ยหนุ่มออฟฟิศมีหัวโถส้วมเหรอ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอ้ยเหมือนจะพวก Cameraman เป็นหัวโถส้วมเลยอ่ะ
เข้าส้วมไว้บนหัวทำไม
แล้วหัวเขาหายไปไหนทำไมเขาเอาโถส้วมมาใส่แทนเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนนึกออกแล้วอ้อมเขาเอาไปไว้ทำไม
เอาไว้ทำไมหรอ
ก็เผื่อถ้าเพื่อนท้องเสียจะได้ไปเข้าบนหัวเราได้ไง
โอ้เป็นอะไรที่พิสดารมากเลยพี่เคน
<laughs>
ไม่ต้องเข้าบนหัวเพื่อนหรอกไปเข้าห้องอื่นก็ได้นะ <laughs> เอาสัก5ตัวน่าจะพอเนาะแล้วก็เรียก Clockman ไซส์ large มาค่ะ นี่เลย large Clockman ว้าตัวนี้นี่เป็นไซส์กลางเนาะอันนี้ก็สวยนะเราชอบมากเลยในซีรีส์ของเขาอะ Multiverse อะ
เฮ้ยคนนี้เขาโหดสุดเลยไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เขาก็เท่เขาว่า Clockman ย้อนเวลาเนี่ยเท่กว่านะคล้ายๆกับว่าเขาย้อนเวลามาแก้ไขอดีตอะนะ
ว่าแต่ว่าแล้วหัวโถส้วมทำยังไงเอาแล้วโอ้โหตุบตับตุบตับตุบตับ
เหมือนไม่ได้สู้กันเลยเหมือนเขาเต้นรำกันนะ
เฮ้ยดูเขาตบหน้าดิ
อันนี้ก็ต่อยนี่ก็ตบ
<laughs> ตบหน้าคอกแมนก็ได้
อันนี้ก็ยื่นมือไปจะจับมือด้วยเหรอ <laughs> ขอจับมือเหรอ
เฮ้ยโดนลุมแล้วโดนลุมแล้ว
เหมือนเขาเต้นระบำกันเลยอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยทำไม Clockman ของเขาสู้ไม่ได้อ่ะเฮ้ยนายมีพลังอะไรกันแน่เนี่ยหรือว่ามันตีแรงกว่าเลือดเยอะกว่าเนี่ยเอ้ยไม่ได้การละถ้าอย่างนั้นเราต้องรวมทีมเราของ Cameraman กับพวก Speakerman แล้วก็ Clockman เข้าด้วยกัน
นี่เลยต้องช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของเพื่อนๆให้ได้นะ
อ๋อกับลืมไปเรามีไมโครโฟนมาช่วยอีกแรงเนาะไม่รู้จะมีประโยชน์หรือเปล่าแล้วก็ทางฝั่งนี้เขาก็โหดไม่แพ้กันเพราะว่าเขาจะรวมเหล่าบอสแล้วก็ตัวเก่งตัวเต็งตัวเกรงนะตัวตึงอะไรประมาณเนี้ย
แค่เห็นไอ้สามตัวข้างหลังก็ตุยแล้วนะ
เอามาสู้กัน สามตัวข้างหลังนี่เขาโหดนะ
ดูดิเขาฉายแสงรอนะ
วีไหวปะเนี่ยเอาละนะประจันบานซึมบึ้ม
โอ้โหจะปล่อยแสงก่อนแล้ว
โอ้ยมีควันเนี่ยมองไม่เห็นเลย
สุดสีสุดสี
โอ้ยตรงนี้มันยิงถังน้ำมันเชื้อเพลิงระเบิด
โอ้โหระเบิดเต็มเต็ม มองแล้วไม่เห็นเลยเฮ้ยดูดิคนอื่นตายหมดแล้วอะเหลือตัวตัวเท่าตอนนี้
ตอนนี้เหลือไททัน Clockman ทองคำแล้ว
โอ้โห ไม่เหลือ
เพราะที่เหลือสู้ไม่ได้ <laughs> สรุปแล้ววันนี้ก็คือไททัน Clockman ทองคำเนี่ยโหดสุดแล้วนะดูดิเตะไม่เลิกอ่ะ <laughs> เฮ้ยนายคือฮีโร่ของเราเลยนะไททัน Clockman ทองคำยังไงยังไงนายก็เจ๋งที่สุดอยู่ดีแล้วล่ะโอเคค่ะวันนี้ก็เอาเป็นว่าไททัน Clockman ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะก็ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Garry's Mod Battle ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีโมเดลตัวใหม่ๆเข้ามานะคะเดี๋ยวเราก็จะมา battle กันอีกเนาะถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย